ชาวลัคนาราศีมีนกันนะครับทุกคน ชาวมีนนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ วันที่1ถึง31ธันวา นะครับ ภาพรวมจะเป็นไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนสหัชชะ เกี่ยวกับการเดินทางไปที่ใหม่ๆนะ แล้วก็ดาวประจำตัวของชาวมีนเนี่ยก็คือดาวพฤหัสด้วย มีเกณฑ์เดินทางในที่ใหม่ๆ พบปะเพื่อนใหม่ๆนะครับ ในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะ เพื่อนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอก็จะได้เจอนะครับ ได้พบเพื่อนใหม่มิตรใหม่ นะ แล้วก็พฤหัสนี่เขาจะมันยังมาจากกรรมะด้วย มีเกณฑ์นะ งานเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ งานที่ต้องเดินทางหรือไม่ก็งานใหม่ๆ งานที่แบบ ต้องพบปะพูดคุยต้องเจรจานะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ในช่วงปีนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นดาวปีนะ มาดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นี่เขามาจากภพลาภะนะลาภะมาอยู่ตรงวินาศเนี่ยก็คือ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโชคดีมีชัยนะสำหรับเรื่องของโชคลาภหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง นะมีทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง อยู่เบื้องหลังอยู่ห้องลับๆทำงานห้องแลบอยู่เบื้องหลังกองถ่ายอะไรเป็นผู้กำกับเป็นทำงานอยู่ หลังห้องตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะสำหรับชาวลัคนามีน แล้วก็ดาวราหูนะดาวภพวินาศมาทับลัคนาตรงเนี้ย สำหรับชาวมีนนะก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลย นะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะในช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับความเครียดความกังวลนะ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพ ดูแลอาหารการกินให้มีประโยชน์ออกกำลังกายนะครับพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับสำหรับชาวมีนนะครับ มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนดาวเดือนก็คือเริ่มตั้งแต่ดาว การเงินเลยแล้วกันนะ ดาวการเงินเนี่ยก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารนะตอนนี้เขาอยู่ใน ภพเรือนปุตตะนะ ก็เกี่ยวกับเงินลงทุนนะในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนธันวาคมเนี่ยชาวมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะ ลงทุน อะไรใหม่ๆแล้วถามว่าดีไหมดีนะอังคารตำแหน่งนี้เขาเป็นอุดมเกณฑ์ด้วย มีโอกาสลงทุนใหม่ๆมีโชคลาภนะโชคลาภจากใครบุตรบริวารลูกหลาน นะครับมีโอกาสได้ตรงนี้เลย นะก็ดาวพุธ มาดูดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเขามาจากพันธุนะแล้วก็เขาไปอยู่ในเรือนสุภะ การใช้เงินเนี่ย ก็อาจจะไปลงทุนกับรถบ้านที่ดินทำบ้านใหม่รถใหม่ นะแล้วก็ไอ้โชคลาภนี่ก็อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถตรงนี้ มีโอกาสมีรายได้ช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งอยู่กับการทำรถทำบ้านซ่อมรถให้มันดูดีขึ้น นะหรือไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้ เจ็บป่วยแล้วก็เข้าไปรักษาให้ดีขึ้นนะ มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานของชาวมีนนะการงานของชาวมีนนะก็คือดาวพฤหัสนะอย่างที่บอกพฤหัสอยู่ในภพเรือนสหัชชะแล้วเขาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย มีโอกาสที่จะเดินทางเกี่ยวกับงานพูดพบปะพูดคุยนะครับ เดินทางในที่ที่ใหม่ๆพบปะ คู่ค้า คู่สัญญาใหม่ๆ นะพบปะพูดคุยในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ดาวศุกร์นะดาวศุกร์ในเจ้าดาวประจำภพสหัชชะไปอยู่ในเรือนกัมมะ นะ ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์การ เปลี่ยนงานนะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานงานใหม่เกิดขึ้นสำหรับชาวมีน แล้วเดี๋ยวพอดาวศุกร์เขาย้ายเนี่ย วันที่5ธันวาเนี่ย ดาวศุกร์เขาย้ายก็ ตรงนี้ก็ มีโอกาสได้รับโชคความสำเร็จใครที่ทำเกี่ยวกับทางไกลออนไลน์นะครับ หลังจากวันที่5ไปแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ หลังจากวันที่5ไปนะต้องรอดาวศุกร์เขาย้ายมาตรงนี้ก่อน นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักนะครับความรักของชาว ลัคนามีนนะ ดาวความรักของเขาก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธนะตอนนี้ดาวพุธเขายังอยู่ใน ภพสุภะถามว่าความรักเป็นยังไงความรักตอนนี้ค่อนข้างดีนะมีโอกาสเติบโตแล้วก็คนรักคู่ครองก็มีโอกาสได้ขยับขยายนะพัฒนาตัวเองบางคนก็ หน้าที่การงานเติบโตเติบใหญ่อาจจะต้องห่างกันในช่วงนี้เดินทางไปรับตำแหน่งรับอะไรประมาณนี้ นะตรงนี้ก็ต้องระวังมีปัญหากันบ้างนะสำหรับคนคู่ครองอาจจะมีความเห็นไม่ค่อยตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การงานนะก็ค่อยๆคุยค่อยๆพูดกันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย นะแล้วก็ ระวังเรื่องเกี่ยวกับ อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกหรือว่าการเจ็บป่วยก็ได้สำหรับคนรักคู่ครอง นะในช่วงนี้ก็อาจถ้าเกิดมีเวลาก็อาจจะพาคู่ครองคนรักเนี่ยไปทำบุญ นะบริจาคเลือดนะครับทำบุญสะเดาะเคราะห์ ให้กับคนยากไร้นะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็ได้คนเจ็บคนป่วยก็ได้ นะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีมีน ดาวราหูทับลัคนาเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางต้องระมัดระวังการขับรถขับอะไรเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเดินทางไปในที่ใหม่ๆที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการขับรถประกันนี่ก็อย่าขาดนะเพื่อเป็นการ แก้เคล็ดไปในตัวนะ เดินทางต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยก็ต้องตรวจเช็คเส้นทางตรวจเช็ครถให้ดีแล้วก็ พบปะเจอคนใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เกี่ยวกับความผลประโยชน์นะพบปะพูดคุย อาจจะมีผลประโยชน์มา หลอกล่อให้เราในช่วงนี้ราหูทับลักอาจจะหน้ามืดตามัวนิดนึงเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์มา ให้เราแบบค่อนข้างเขว นะครับชาวลัคนามีนเนี่ยก็ต้องมีสติไต่ตองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนามีนในช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะแล้วก็มีสติในทุกวันและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ